สวัสดีค่ะ พบกับ 1112 Auto นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้เลย Toyota INNOVA นะคะ 2.8V CRYSTA เกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ และราคาก็ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวพร้อมกันเลยนะ ค่ะ เรามาเริ่มด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้ก็คันจะใหญ่มากๆเลยนะคะ กระโปรงหน้าใหญ่ ๆ นะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าสีเทาอ่อนนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟส่องสว่างสวยงามมากคันนี้นะคะ ตัวรถมันจะเป็นอ่อนแบบสีเทาแบบดำๆมุกๆอ่ะ มันจะเหมือนมี glitter รอบคันเลยค่ะ glitter เล่นสีอ่ะ สวยมากคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ล้อนะคะล้อ ยางขอบ 17 นะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ล้อแล้วก็ยางแล้วก็ยังดีๆอยู่เลยนะ ยังใช้งานได้นานอยู่นะคะ เรามาดู ตัวข้างกันตัวนี้นะคะ แต่งแร็คหลังคาสีเงินสวยมาก คิ้วโครเมียม นะคะ มือจับโครเมียมมีปุ่ม Smart Entry นะคะ ง่ายต่อการเปิดปิดมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ คือคันนี้มันจะยาวมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ ความยาวของตัวรถนะคะ คือคันนี้จะใหญ่แล้วก็กว้างนั่งสบายแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังแต่งเสาอากาศครีบฉลามนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มองเห็นชัดใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ มีที่ปัดกันฝนนะคะ INNOVA CRYSTA นะคะ รุ่น 2.8V ชัดเจนนะคะ ไฟท้าย สวยมากนะคะ ออกแบบมาสวยมาก เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเนาะนี่ สวยงามค่ะ นี่ค่ะข้างหลังนะ มันก็จะปูพรมมาจากด้านหน้านะคะ มันก็จะทะลุออกมาเนาะ นะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะออกสีครีมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีแม่แรงนะคะ เราก็หมุนล็อกออกนะคะ แล้วก็เปิดออกได้เนาะ ข้างหลังก็จะมีไฟให้ด้วยนะเผื่อมองไม่เห็นนะคะ มีไฟให้ มีที่เกี่ยว มีตะขอเกี่ยวของให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพับเบาะให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับเบาะให้ดูนะคะ ความกว้างของรถนะอ่ะ นี่พับไปเลยนะคะ แบ่งครึ่งๆเลย ส่วนเบาะตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าจะดึงออกหรือไม่ดึงออกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ติดเบาะด้านหน้านะคะ ไม่หักแน่นอนนะคะ จะไม่ชนหักด้านหน้านะ ค่อยๆวางลงนะคะ นี่เลย แล้วก็เปิดไฟให้สว่างหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ก็มีที่เกี่ยวขอให้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ โอเค ค่ะ เราก็ดึงขึ้นได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ เป็นสีดำนะคะ ทั้งภายในภายนอกเลยเนาะมันตัดกับ พรมสีครีมอ่ะสวยมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในนะคะค่ะเรามานั่งรถ ข้างในคันหรูๆคันนี้แล้วเนาะเบาะมันก็เป็นเบาะหนังนะคะ เย็บตัดกับด้ายสีขาวนะคะ แต่ก็สวยนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีพรมอินโนวาให้นะคะ ทับซ้อนกับ พรมยางอีกชั้นหนึ่งนะคะ ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ
Wow.
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลหน้านะคะเขาก็จะแต่งเป็นทรงโค้งมนนะคะ มันจะเป็นลูกคลื่นเนาะด้านหน้า มันทำให้ทัศนวิสัยในการมองอ่ะ มันกว้างขึ้นนะคะ ตรงนี้นะแอร์แบบว่าโอ้โหเต็มรถนะคะนี้แอร์โคตรเย็นเลยค่ะ นี่เรามาเปิดดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ช่องเก็บ1นะคะ ตรงนี้ก็ที่เก็บเอกสารได้อีก2นะคะ ตรงนี้ที่วางแก้ว โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะคะ นี่ นะคะ เป็นมีไฟอัตโนมัตินะคะ เวลาเปิดกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้ออปชันนี่เขาจัดเต็มจริงๆเลยนะคะ ชอบมากเลยอ่ะแล้วมาดูไฟตรงนี้กันหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นตัว CRYSTA นะคะ ตัวใหม่เลยนะคะเขาจะมีไฟเรืองแสงสีฟ้าให้นะคะ ภายในรถเนาะนี่ไฟส่องสว่างมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากคันนี้ออกแบบมาหรูหราไฮโซมากนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟก่อนนะ ค่ะเรามาดูคอนโซลกลางกันเลย นี่เขาออกแบบมาแบบว่าโคตรไฮโซเลยค่ะเขาแต่งโครเมียมให้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะคะ นี่เลยเข้าเมนูอัตโนมัตินะคะ เรามี message ให้นะคะ มีบลูทูธให้มีคำสั่งเสียง มีข้อมูลรถ นะคะ ตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะ มี iPod ด้วยนะคะ DTV ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกดไป ตรง Navigator ให้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ แผนที่กดไปเลยนี่ค่ะ คือจอมันใหญ่มากนะคะ ง่ายต่อการมองมากขับรถคือแบบว่าไม่ต้องระแวงเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันหน่อย นี่เลยกล้องหลังนะคะ ก็คมชัดมากๆเลยนะคะ มีเส้นบอกระยะให้ชัดเจนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลงมาไล่ดูข้างล่างกันหน่อยนะคะ Eco Mode Power Mode นะคะ ปกติเลยเนาะตรงนี้ก็ มีที่ใส่รีโมทที่วางอะไรตรงนี้ได้เนาะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ กุญแจนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ อยู่ฝั่งคนขับ ตรงนี้นะคะที่เก็บของนะคะ ค่ะพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มันตัดกับลายไม้อ่ะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แต่งสีเงินนิดหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะคันนี้ อ่ะ เป็น multifunction นะคะ เล่นได้ทุกอย่างนะคะ ปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ฝั่งขวามือของคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมล์คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 170,000 นะคะ คันนี้ก็คือขับสบายก็ต้องใช้นะคะ ไมล์ก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่รถก็ยังปีใหม่ๆ ยังรถยังใหม่สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไปดูเบาะหลังกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่เบาะแถว2นะคะ มันจะเป็นเบาะกลางแยกนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากบนเพดานกันก่อนดีกว่านะคะ บนเพดานก็ยังแบบว่าใหม่เลย ไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบสนิมนะคะ ใหม่กริบเลยนะคะ เป็นแอร์3ตอนนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังอีกนะคะ นี่เลย ตัวคริสตัลจะเป็นแบบนี้เลย สวยมากค่ะ นั่งโคตรสบาย แอร์โคตรเย็นเลยค่ะ นี่นะ มีไฟนะคะ รอบคันเลยค่ะ สบายมาก สบายจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไล่ลงมาดูให้นะคะ ตรงนี้มีอะไรนะคะ ตรงเบาะหลังนะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ทานอาหารได้นะคะ ไว้ทานอาหารไว้วางแก้วได้นะคะ ตรงนี้น้ำหนักนะคะ จะไม่เกิน10กิโลนะคะ รองรับได้ไม่เกิน10กิโลนะ ตัวนี้แต่งลายไม้ด้านหลังด้วยโคตรไฮโซเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะ ด้านในนะคะ ด้านในนี่ค่ะเขามีพรมโตโยต้าให้นะคะ แล้วก็พรมนี่ให้อีก2ชั้นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขามีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ด้านหลังนะคะ ไว้ชาร์จแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์อะไรอุปกรณ์เล็กๆได้นะคะ นี่ค่ะ นะโอเค ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวกลางแยกหน่อยสิคะว่ามันมีอะไรนี่เลย มีที่วางแก้วให้นะคะ2แก้วนะคะ หรือละเราจะพับเก็บก็ได้ ถ้าเราจะเดินไปเบาะแถว3เนาะไม่ต้องลงรถพับเบาะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะคาร์ซีทให้นะคะ ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเบาะแถว3เราจะพับให้ดูนะคะ ค่ะ ตัวนี้เราลืมบอกว่าเรามีที่พิงแขนให้นะ นี่สบายมากค่ะถ้าเราจะพับเบาะนะ เราก็ต้องเก็บเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพับเก็บขึ้นไปเลยง่ายมากๆค่ะ ไม่ติดขัดเลยนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในให้ดูนะคะ ว่ามันใช้งานได้จริงๆ นั่งได้จริง ๆนะคะ นี่เลย ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ดีเลยนะคะ เข่าคือแบบพอดีเลยความยาวมันไม่ชันไม่ชิดเกินไปเนาะ เบาะหลังนิ่มๆเลยนะคะ นี่เลย มีแอร์ช่องใหญ่ให้อยู่ข้างๆให้อีกต่างหาก คันนี้คือจะบอกว่าออปชั่นแล้วก็แอร์เขาแบบ จัดเต็มจริงๆ นั่งสบายมาก ชอบมากเลยค่ะคันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเครื่องต่อนะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นรถคันใหญ่นะคะ แต่ว่าก็เปิดได้ง่ายอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่อง 2.8V กันนะคะ ตัวนี้นะคะคานนะคะ คานใหญ่นะ เราสามารถก้มลงไปดูข้างล่างได้นะคะ ใช้ไฟฉายส่องได้นะ ตรงนี้นะคะ คานเดิมๆนะคะ ไม่มีการชนไม่มีการท่วมแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็มันจะมีปุ่มสตาร์ทให้นะคะ พร้อมตัวเบรก ABS ให้นะคะ น็อตนะคะก็ยังเดิมๆนะคะ มีแต้มสีเดิมๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คกลมๆอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้เครื่องแห้งๆเลยสวยมาก ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Innova 2.8V CRYSTA Gear Auto ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 828,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 828,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็ได้รถคันใหญ่ๆ รถครอบครัวอย่างนี้ไปขับไปเที่ยวกันได้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็นั่งดีพอๆกับรถตู้เลยนะ รถตู้ใหญ่นะคะ คันนี้ก็ใหญ่กว่านะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะคะ หรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีฟรีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ นาน 1 ปีนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษค่ะ เริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ โทรมาปรึกษาเราได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ คุณลูกค้าจองเลยนะคะ คันนี้ 5,000 บาทเท่านั้น รีบจองรีบมาดูรถนะคะ รีบจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ คันนี้นะห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวที่แบบว่าแอร์เย็นๆแบบนี้หายากมากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากดูคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ ติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube นะคะ เราจะรีวิวให้ทุกคันในเต็นท์เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ